สวัสดีครับช่างแล็กนะครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับต่อเนื่องจากคลิปที่ซ่อม MPPT นะครับตอนนี้ซ่อมเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับก็ซ่อมเสร็จ3ตัวนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ติดมากับเครื่องตั้งแต่แรกตัวนี้ไม่เสียนะครับเสีย ตัวนี้เสียแหละแต่ซ่อมไปก่อนแล้วซ่อมไปพร้อมเครื่องนะครับ ส่วน ซ่อมบอร์ด MPPT ที่ลูกค้าส่งมา4ตัวนะครับก็ซ่อมไป3ตัวนะครับตัวที่4นี่นะ อย่างที่บอกไปตอนแรกแล้วนะหม้อแปลงมันเป็นลักษณะนี้นะครับก็เลย นะครับไม่ได้ซ่อมนะตัวนั้นนะครับหม้อแปลงหาซื้อทั่วไปไม่ได้นะครับหม้อแปลงแบบนี้นะ ก็เลยซ่อมเสร็จ3ตัวนะครับตัวที่3กำลังทดสอบอยู่2ตัวนี้นะครับทดสอบเรียบร้อยผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานได้ปกติ นะทีนี้ตัวที่3นะครับกำลังทดสอบอยู่นะก็น่าจะผ่านนะครับก็ไม่มีอะไรมากนี่นะ ก็รันอยู่นะครับป้อนมาฝั่งแผง160โวลต์นะครับตอนนี้ต่อฝั่งแผงกับแบตร่วมกันจ่ายโหลดอยู่ที่ นะครับ 1,000 วัตต์นะ นี่6แอมป์นะครับรันจากแผงนะตอนนี้6แอมป์ นี่นะครับ วัตต์ก็950 กว่าวัตต์นะครับจากแผง โหลดรวมนะครับตอนนี้ 1,000 วัตต์พอดีเลยนะครับในการทดสอบโหลดครั้งนี้เนาะ นี่หลอดไฟนะครับ นี่ตัวนี้เป็น power supply จ่ายไฟให้ ฝั่ง MPPT นะครับ160 โวลต์ลิมิตไว้ที่ 6 แอมป์นะครับส่วนฝั่งแบตนะครับจ่ายเข้าที่ 50 โวลต์นะครับตอนนี้กินฝั่งแบตแค่ 3-4 แอมป์นะครับ ก็เพราะว่าส่วนมากมันมากินที่ฝั่ง PV นะครับที่จริงนะครับจะเพิ่มกระแสให้มากกว่านี้ก็ได้นะครับให้มันใช้ฝั่ง PV อย่างเดียวก็ได้นะแต่ถ้ากระแสฝั่งนี้สูงขึ้นนะครับ เครื่องนะครับมันก็จะชาร์จแบตทีนี้ผมไม่ได้ต่อแบตนะครับมันก็จะชาร์จเข้า power supply อ้าว ซะงั้น <laughs> มือไปกดโดนปุ่ม off power supply แม่นะครับพลาดซะเองนะครับ เอาใหม่นะไปกด off นะครับดับทั้งเครื่องเลยเอาใหม่นะครับ พลาดซะเองนะครับไม่ควรอย่างยิ่งนะที่จะไป อยู่ดีๆสั่ง off แบบนี้นะครับโอกาสที่จะทำให้เครื่องเสียหายมีเลยเมื่อกี้โอ้พลาดเอง นะครับกะจะให้ดูกระแสดันไปเคาะโดนปุ่มปิดเครื่องนะครับปุ่ม ชัตดาวน์นะ นี่เอาใหม่โอเค on ใหม่แล้วนะครับ นะกลับมาทำงานเหมือนเดิม นี่นะครับ นะโหลด1,000 วัตต์เหมือนเดิมนะครับต่อเนื่องนะ ตอนนี้นะครับแผงไม่ได้ป้อนเข้านะครับนะเห็นไหม0โวลต์0แอมป์ มันจะกินกระแสฝั่งแบตทั้งหมดเลย23แอมป์นะครับทีนี้ผมจะป้อนฝั่งแผงเข้า นี่160โวลต์นะครับนะเดี๋ยวสักพักจะเริ่มกินกระแสนะครับ อย่างที่บอกนะครับผมให้มันกินแค่ผม limit ไว้แค่ 6 แอมป์นะครับถ้า กระแสให้มันเข้าเกินกว่านี้มันจะชาร์จลง power supply ตัวนี้นะครับทำให้โวลต์มัน up ขึ้น power supply ตัวนี้ จะ protect ตัวเองนะครับถ้าโวลต์มันเกิน 60 โวลต์ไปตัวนี้มันจะ alarm แล้วมันจะ shutdown ตัวเองทำให้ระบบล่มนะครับก็เลยป้อนเข้าแค่ 6 แอมป์นะครับนี่เห็นไหม ก็ยังให้มันกินกระแสจากฝั่งนี้บ้างนะครับนะ โอเคนะครับโดยรวมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ3ตัวนะครับก็มีทั้งง่ายและก็ทั้งยากนะครับก็ปะปนกันไปนะ ก็โดยรวมแล้วอาการที่เสียมาก็มี IGBT short นะครับแล้วก็ เสียที่อายุการใช้งานด้วยแหละนะครับรู้สึกจะเยินมากเป็น พิเศษเลยนะครับทั้ง4ตัวเลยนะน่าจะใช้งานมาก็น่าจะหลายปีนะครับก่อนที่จะเสียนะครับทีนี้พอเสียปุ๊บก็ไม่รู้ว่าทิ้งไว้นานแค่ไหนถึงส่งมาซ่อมนะครับก็เลยอยู่ในสภาพที่ขี้ สนิมขึ้นเยอะมากนะครับนะ พอซ่อมเสร็จนะครับก็จะ เคลือบไว้นะครับนี่เคลือบน้ำยาเคลือบอะไรไว้นะครับในส่วนที่ซ่อมก็จะเคลือบไว้อย่างนี้ทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปซ่อม MPPT ตัวนี้นะครับก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็ประกอบเครื่องส่งลูกค้าแล้วแหละนะครับเทสลากกันยาวๆซะหน่อยโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ